งานเสร็จแล้วเร่งานเสร็จก็อนเร่งงานเสร็จประมาณนี้งานทีนี้ทีนี้นี้มีผ่านแล้ววันนี้มีผ่านเะมีั้งยิบกับที่แล้วผ่านแ้วก็หิ้ว่านะค้วก็งนใช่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 ใชช่ใช่ใช่ใช ทีมชายแน่นอนน่าชื่นสวยนะ <laughs> นะครับผมครับผมครบผมครับผมับผมคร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 ัครับผมมคครับมคคัครับครับ Selamat malam semuanya. Selamat

ครับนี่คือตามาครับครับขอครับดูครับผมครับแดงๆนะครับเป็นแดงแท้ๆนะครับคุณท่านครับนะครับต้องครับนะครับเกี่ยวกับความครับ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  ครับครับขอประโมทครับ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  Pak. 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 Pak.